กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเดินทางสำรวจความลึกลับของสมองมนุษย์ในตอนที่ 2 เราจะมาเจาะลึกถึงปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง และบางครั้งก็น่าตกใจ นั่นคือความทรงจำปลอมค่ะ และวิธีที่สมองของเราสามารถหลอกตัวเองได้อย่างแนบเนียนค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงว่าสมองของเราไม่ได้เป็นเพียงผู้รับรู้ความจริง แต่เป็นผู้สร้างสรรค์ที่ประกอบสร้างโลกที่เราเห็นขึ้นมา และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าสมองของเราก็ทำเช่นเดียวกันกับความทรงจำของเราด้วยค่ะ คุณเคยไหมคะ ที่มั่นใจว่าจำเหตุการณ์บางอย่างได้อย่างแม่นยำ แต่เมื่อมีคนอื่นมาเล่าในมุมที่ต่างออกไป หรือมีหลักฐานมาแย้งคุณ คุณกลับพบว่าความทรงจำของคุณนั้นไม่ถูกต้องเสียทีเดียว นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างหนึ่งของความทรงจำปลอม นักจิตวิทยาและนักประสาทวิทยาได้ศึกษาเรื่องนี้มานาน และพบว่าความทรงจำของเราไม่ได้ถูกบันทึกไว้เหมือนการอัดวิดีโอ ที่สามารถเปิดดูซ้ำได้ทุกเมื่อ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ความทรงจำของเรานั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ทุกครั้งที่เรานึกถึง ศาสตราจารย์ elizabeth loftus นักจิตวิทยาผู้บุกเบิกการศึกษาเรื่องความทรงจำปลอม ได้ทำการทดลองมากมายที่แสดงให้เห็นว่า เราสามารถปลูกฝังความทรงจำปลอมเข้าไปในจิตใจของคนได้ง่ายกว่าที่เราคิดค่ะ ในการทดลองหนึ่ง เธอได้ให้ผู้เข้าร่วมชมวิดีโออุบัติเหตุรถชน แล้วถามคำถามที่แตกต่างกันออกไป เช่น รถชนกันแรงแค่ไหน กับรถชนกันเร็วแค่ไหน ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ถูกถามด้วยคำว่า smash มักจะประเมินความเร็วของรถสูงกว่า และยังจำได้ว่าเห็นเศษกระจกแตก ทั้งที่ในวิดีโอไม่มีเศษกระจกแตกเลย นี่แสดงให้เห็นว่าคำถามที่ชี้นำสามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำของเราได้ แล้วทำไมสมองของเราถึงสร้างความทรงจำปลอมนี้ขึ้นมา หนึ่งในสาเหตุหลักคือ ความพยายามของสมองที่จะสร้างเรื่องราวให้สมเหตุสมผล สมองของเราไม่ชอบช่วงช่องว่าง หรือความไม่สมบูรณ์แบบในเรื่องราว ดังนั้นเมื่อมีข้อมูลขาดหายไป สมองก็จะพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้น ด้วยข้อมูลที่เหมือนจะเข้ากันได้ดีที่สุด แม้ว่าข้อมูลนั้นจะไม่ใช่ความเป็นจริงก็ตาม อีกสาเหตุหนึ่งคือ การปะทะกันของแหล่งที่มาข้อมูล บางครั้งเราอาจจำได้ว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น แต่เราจำไม่ได้ว่าเราได้ยินเรื่องนั้นมาจากไหน หรือเห็นมันที่ไหน ทำให้สมองของเราอาจไปเชื่อมโยงกับแหล่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และสร้างความทรงจำที่ผิดเพี้ยนขึ้นมา ปรากฏการณ์ที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งของความทรงจำปลอมในระดับมวลชนคือ mandela effect ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มีคนจำนวนมากมีความทรงจำร่วมกันเกี่ยวกับเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือเกิดขึ้นแตกต่างจากที่พวกเขาจำได้ ชื่อของปรากฏการณ์นี้มาจากความทรงจำผิดๆที่หลายคนเชื่อว่าเนลสัน แมนเดลาเสียชีวิตในคุกเมื่อหลายสิบปีก่อน ทั้งที่แท้จริงแล้ว เขาได้รับการปล่อยตัวและมีชีวิตอยู่จนถึงปี 2013 ตัวอย่างอื่นๆของ mandela effect ที่รู้จักกันดีเช่น โลโก้ของ Fruit of the Loom หลายคนจำได้ดีว่ามีขาสัตว์ แต่อยู่ในโลโก้จริงๆแล้วไม่มี ประโยคในภาพยนตร์ Star Wars ที่ Darth Vader พูดว่า "Luke, I'm your father" แต่จริงๆแล้วประโยคที่ถูกต้องคือ "No, I'm your father" ชื่อในตัวละครเรื่อง Looney Tunes หลายคนจำได้ว่าชื่อ Looney Tunes แต่จริงๆแล้วสะกดว่า Looney Tunes ซึ่ง Tunes สะกดด้วยตัว U ไม่ใช่ Double O ปรากฏการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความทรงจำของเรานั้นเปราะบาง และสามารถถูกบิดเบือนได้ง่ายเพียงใด แม้กระทั่งเรื่องที่เรามั่นใจว่าจำได้แม่นยำสุด แล้วทำไมสมองถึงต้องหลอกตัวเองด้วยการสร้างความทรงจำปลอมนี้ขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า การสร้างความทรงจำปลอมอาจเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยให้เราปรับตัว และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น การที่เราจำเหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีตไม่ชัดเจน หรือจำได้ในมุมที่เบาลง อาจเป็นวิธีที่สมองใช้ในการปกป้องจิตใจของเราจากความเจ็บปวด หรือความบอบช้ำทางอารมณ์ นอกจากนี้ การที่เราสามารถแก้ไขความทรงจำของเราได้ ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง สมองของเราอาจปรับเปลี่ยนความทรงจำบางอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อหรือค่านิยมในปัจจุบันของเรา ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น หรือรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดในอดีต แต่การที่สมองสามารถหลอกตัวเองได้ ก็มีด้านมืดเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบททางกฎหมาย หรือการให้การเป็นพยานในศาล ความทรงจำปลอมสามารถนำไปสู่ความผิดพลาดร้ายแรงได้ มีกรณีศึกษามากมายที่แสดงให้เห็นว่า พยานที่ให้การด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม กลับพบว่าความทรงจำของพวกเขานั้นผิดพลาด ซึ่งนำไปสู่การตัดสินที่ผิดพลาดได้ ดังนั้น การทำความเข้าใจกลไกของความจำปลอม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่เพื่อความเข้าใจตัวเองนะคะ แต่เพื่อความยุติธรรมในสังคมด้วย แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อลดโอกาสในการเกิดความทรงจำปลอม 1. บันทึกข้อมูล การจดบันทึกหรือการถ่ายภาพเหตุการณ์สำคัญ สามารถช่วยเป็นหลักฐานอ้างอิง และลดการบิดเบือนของความทรงจำได้ 2. ตรวจสอบข้อมูล เมื่อเราจำเหตุการณ์บางอย่างได้ เราควรพยายามตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลอื่น หรือสอบถามจากบุคคลอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน เพื่อเปรียบเทียบและยืนยันความถูกต้อง 3. ตระหนักรู้ การตระหนักว่าความทรงจำของเรานั้นไม่สมบูรณ์แบบ และสามารถถูกบิดเบือนได้ง่าย จะช่วยให้เราไม่ปักใจเชื่อในความทรงจำของเรามากเกินไป และเปิดใจรับฟังข้อมูลจากมุมมองอื่น ในตอนต่อไป เราจะมาสำรวจคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นคือ เราเชื่อสิ่งที่เห็น หรือสิ่งที่สมองสร้าง เราจะเจาะลึกถึงการทำงานของสมองในการสร้างการรับรู้ และวิธีที่มันสามารถบิดเบือนสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ เตรียมพบกับเรื่องราวที่น่าทึ่ง และชวนให้ตั้งคำถามถึงสิ่งที่เราเชื่อ ในตอนที่ 3 เราเชื่อในสิ่งที่เห็น หรือสิ่งที่สมองสร้าง